สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ไพ่ใบที่ 1ไพ่ใบที่ 2 ไพ่ใบที่ 3 ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Sun หนึ่งไม้เท้า และ Wheel of Fortune นะคะ คนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณนะคะ จะเป็นคนที่มีความแตกต่างทางด้านวัยวุฒิกับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า หรือว่าสูงวัยมากกว่าก็ได้นะคะ แต่ด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้เขาหรือเธอคนนั้นพร้อมที่จะเข้ามาสร้างหลักปักฐานมั่นคงร่วมกับคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณเองมีพลังงานที่ดึงดูดเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง เป็นพลังงานดึงดูดที่มีอานุภาพรุนแรงนะคะทำให้เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาหาคุณและคลั่งไคล้หลงใหลในตัวของคุณนะคะ และรักคุณค่ะ The Devil และ Princess of Cups นะคะ คุณเองเป็นคนที่มีรูปโปรไฟล์หรือว่ามีสตอรี่เรื่องราวที่น่าสนใจด้วยนะคะ เมื่อเขาได้เจอกับคุณหรือว่าได้คุยกับคุณแล้วนะคะ ก็ยิ่งมีความรู้สึกว่ายิ่งอยากจะได้คุณเข้ามาเป็นคู่ครอง อยากจะได้คุณเป็นคอมมิตเมนต์แล้วก็อยากจะได้คุณเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ เห็นไหมคะ โดนผูกมัดด้วยโซ่ตรวนแห่งความรักนะคะ มีความคลั่งไคล้และหลงใหลในตัวคุณนะคะ คุณกับเขาหรือคนนั้นนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เจอกันทางด้านสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนา และต่างวัยด้วยก็ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณจะได้เจอคนที่เขามีความคลั่งไคล้และหลงไหลรักใคร่ในตัวคุณ หลงเสน่ห์ในตัวคุณ และมีความคิดที่จะจริงจังจริงใจร่วมสร้างครอบครัวเดียวกันกับคุณค่ะ ได้ไพ่รูปคนขี่ม้านะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามีความแตกต่างเรื่องระยะทางระยะเวลา แต่เขาหรือเธอคนนั้นก็พร้อมที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ มอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ ได้ไพ่รูปหัวใจนะคะ เขาพร้อมที่จะ นำของขวัญของมีค่าหรือว่าเครื่องประดับที่มีมูลค่าเข้ามาหาคุณนะคะ มาทั้งหัวใจและของมีค่าและเครื่องประดับค่ะ และไพ่รูปบ้านนะคะ เขาพร้อมที่จะสร้างหลักฐานที่มั่นคงกับคุณนะคะ หลังจากที่คลั่งไคล้และหลงใหลในคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณเข้ามาครอบครองและเป็นคู่ชีวิตกับคุณค่ะ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่อยากจะสื่อสารกันให้ทราบหรือบอกกันให้ทราบนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณได้เจอกับเขาแล้ว หรือว่ามีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันแล้วนะคะ เขาอยากจะบอกว่ารักคุณมาก คุณคือ twin flame เพราะคุณคือ twin flame ของเขานะคะ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้เราได้พบกัน เขาอยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต หรือว่าโชคชะตาที่ทำให้เขาได้เจอกับคุณ และเขาก็คลั่งไคล้และหลงใหลในคุณเป็นอย่างมากนะคะ และข้อความสุดท้ายเรามารับชมรับฟังกันนะคะ รอได้ไหม อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีเหตุจำเป็นทำให้ต้องไกลกันหรือว่าห่างกันนะคะ ต่างคนก็ต่างฝ่ายรอที่จะกลับเข้ามาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน และเขาอยากจะถามคุณว่ารอเขาได้ไหม เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์มือจับอิเล็กทรอนิกส์ ตัวอักษร H รูปภูเขาไฟ รูปแม่เหล็ก ตัวอักษร H ก็คือ High Power นะคะ คุณเองเป็นคนที่มีพลังดึงดูด เป็นอย่างมากนะคะ เปรียบเสมือนภูเขาไฟเลยค่ะ มีความร้อนแรงและเปรียบเสมือนแม่เหล็ก มีแรงดึงดูดทำให้เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ไม่อยากที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือไปนะคะ คลั่งไคล้หลงใหลในตัวคุณ และพร้อมที่จะกลับเข้ามาใช้ชีวิตคู่ หรือว่าสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีมีน หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร U N T O E A I M L แล้วก็ G ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Emperor 10 เหรียญ 10 ไม้เท้า เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณนะคะ จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่ผ่านการแต่งงานผ่านการมีคู่ผ่านการมีบุตรมาแล้วนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนใจดีนะคะ แต่เป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยพูดค่ะ ชอบที่จะทำมากกว่าพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคง หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ สองถ้วย Prince of Wands นะคะ เมื่อเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ผ่านการมีคู่หรือว่าผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะทำให้เขาเริ่มมองหาใครสักคนนะคะ ที่จะทำให้เขามีความสุข มีความรักที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มเดินทางที่จะมองหาคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับเขานะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ เขาเป็นอิสระและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าเติมเต็มให้ชีวิตของเขามีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นความรักแบบมั่นคงและยั่งยืนและเป็นคู่ชีวิตตลอดไปนะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามาจากการเดินทางของทั้งคู่นะคะ หรือไม่คุณเองเป็นฝ่ายเดินทางไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติหรือว่าต่างสถาบันต่างที่ทำงานก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อาจจะได้เจอกันในฐานะของ ร่วมหุ้นร่วมธุรกิจ หรือว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมหุ้นแนะนำผ่านกันมาก็ได้นะคะ ซึ่งเมื่อได้เจอกันได้คุยกันแล้วนะคะ เขามีความรู้สึกว่าไม่สามารถละสายตาไปจากคุณได้เลยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า มีการคลิกกันเข้ากันเปรียบเสมือน การตามหาหัวใจซึ่งกันและกันนะคะทำให้ได้เจอความรักที่มีความมั่นคง ความรักที่มีความใกล้ชิด ความรักที่เปรียบเสมือนอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นคลั่งไคล้หลงไหลคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาอยากจะมาใกล้ชิด อยากจะมาจุมพิตกับคุณเป็นอย่างมากค่ะ ได้ไพ่ช่อดอกไม้นะคะ เขามีความอบอุ่นอ่อนโยน และ เป็นคนใจดีค่ะ ได้ไพ่รูปสวนดอกไม้นะคะ คุณกับเขาหรือตัวคนนั้นนะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามด้วยกันและกันค่ะ ได้ไพ่รูปสมอเรือนะคะ เขาพร้อมที่จะสร้างหลักปักฐานมั่นคงกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก หรือว่าฐานะ การงานที่มั่นคงพร้อมที่ทำให้คุณมีความสุขสบายในอนาคตข้างหน้าค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณ เป็นคนที่มีความอบอุ่นใจดี และเป็นคนที่จะทำให้คุณมีความสุขค่ะ เรามาฟังข้อความในใจระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่อยากจะสื่อสารกันให้ทราบ หรือว่าบอกกันให้ทราบถึงความรู้สึกว่ามีอะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันนะคะ รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นค่ะ รักคุณ คลั่งไคล้คุณ และคุณคนเดียวค่ะ คนพิเศษ เพราะว่าคุณคือคนพิเศษของเขานะคะ คิดบวก หลังจากที่เขากับคุณได้เจอกันแล้วนะคะ พลังงานบวก พลังแห่งความคิดบวก ต่างเสริมสร้างซึ่งกันและกันค่ะ รักคุณคนเดียว เป็นการย้ำเตือนอีกครั้งนึงนะคะ เขารักคุณคนเดียวค่ะ และข้อความสุดท้ายเรามารับชมรับฟังกันนะคะ จะทำให้ดีที่สุด เขาอยากจะบอกคุณว่า ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีการผิดพลาดในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เขาจะทำให้ดีที่สุด และมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกับคุณค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปฝนตกและรูปเมฆนะคะ รูปไข่ รูปพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะที่จะเข้ามาคลั่งไคล้หลงไหลคุณนะคะ และรักคุณ จะไม่ทำให้คุณเสียใจ จะไม่ทำให้คุณร้องไห้ค่ะ จะทนุถนอมคุณประดุจไข่ในหินนะคะ และจะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาคลั่งไคล้คุณ รักคุณ และทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีธนู หรือว่าราศีมีนก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร E G L E R D K O T S T และก็ A ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ ใครกำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร 6ถ้วย 8 ถ้วย 2 เหรียญนะคะ คนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณนะคะ ก็เป็นคนที่คุณเลิกลาไปแล้ว หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยรู้จักนะคะ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ยังตัดคุณไม่ขาดค่ะ ยังมองหาคุณยังติดตามดูคุณตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า พลังงานความรักของเขาที่มีให้คุณนะคะ เป็นพลังงานความรักที่ไม่สามารถตัดขาดไปจากคุณได้ค่ะ เขาโหยหาเฝ้ามองคุณ ครุ่นคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ อยากจะเข้ามาแนบชิดสนิทสนมคุณ คลั่งไคล้คุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะผ่าน อะไรหลายๆอย่างหลังจากที่เขาห่างไกลไปจากคุณนะคะ แต่ภายในจิตใจของเขานะคะ นั่งคิดครุ่นคิดถึงคุณค่ะ อยากจะวิ่งหรือว่าอยากจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ เปรียบเสมือนกำลังหาลู่ทางหาช่องทางที่จะทำอย่างไรให้กลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังคลั่งไคล้คุณและรักคุณตลอดเวลา Queen of Swords แต่ตอนนี้นะคะ คุณถือดาบกั้นไว้นะคะ เขายังไม่สามารถที่จะเข้ามา ติดต่อกับคุณได้สะดวกเท่าไหร่นักนะคะ เขายังแอบมองแอบส่องเห็นไหมคะ อยากจะ ได้คุณเข้ามาเชยชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตัวคุณเองนะคะ มองไปข้างหน้า มองสิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้า ไม่ได้มองย้อนกลับไปข้างหลัง หรือว่านึกถึงเขาเลยนะคะ เขายังคงวนเวียน ยังมีความคิดคิดถึงคุณนะคะ King of Pentacles ในใจของคุณคิดอยู่เสมอว่าถ้าเขาจะกลับมา หรือว่าอยากจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาต้องมาอย่างราชาถือเหรียญค่ะ คุณถึงจะยอมรับหรือว่าให้โอกาสกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังคลั่งไคล้คุณและรักคุณยังแอบส่องแอบติดตามคุณตลอดเวลา แต่คุณก็ไม่สนใจค่ะ คุณขอเพียงแต่ว่า ณเวลานี้ The Empress คุณมีความเพียบพร้อมทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง เรื่องของการคิดบวก เรื่องของการตัดสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขออกไป คุณมีความรู้สึก ลึกซึ้งถึงเรื่องความรัก และลึกซึ้งถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่ ลึกซึ้งถึงเรื่องการมีความสุขกับ ชีวิตที่เป็นอยู่ณปัจจุบันทำให้เขาหรือตัวคนนั้น ถ้าจะก้าวเข้ามาหาคุณ คุณจะให้โอกาส แต่เป็นโอกาสที่ต้องมาอย่างราชาเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณค่ะ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นยังคลั่งรักคุณ หลงใหลคุณ ตัดคุณไม่ขาด และไม่เคยลืมคุณค่ะ ได้ไพ่รูปงูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีการหลอกลวงหรือว่าปิดบังบางสิ่งบางอย่างกับคุณไว้ หรือว่าเปรียบเสมือนคุณมี เขาแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลาทำให้คุณตัดสัมพันธ์ตัดขาดออกไปหรือว่า ละทิ้งเขาไปอย่างไม่สนใจใยดี ได้ไพ่รูปบทลงโทษนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้รับรู้ซึ้งถึง ผลกรรมหรือว่าผลการกระทำที่เขาทำกับคุณไว้แล้ว และสำนึกได้อยากจะกลับเข้ามาหาคุณ ยังหาใครเปรียบเสมือนกับคุณไม่ได้ และคิดที่จะขอโอกาสกับคุณอีกครั้งนึงนะคะ ได้ไพ่รูปเด็ก เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะมีอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ อยากให้คุณลืมเรื่องเก่าๆ และพร้อมที่จะเริ่มใหม่กับเขานะคะ ได้ไพ่รูปหมี แต่คุณก็ตั้งกำแพง หรือว่าตั้งดาบกั้นเขาไว้นะคะ คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินใจค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขในการเลือกในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าคนที่เขายังคลั่งไคล้คุณรักคุณจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาฟังข้อความในใจของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่เคยห่างหายจากคุณไปหรือว่าเคยเลิกรากันไปแล้ว หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาก่อน เขาจะเข้ามาคลั่งไคล้ รักคุณ และจะกลับเข้ามาติดต่อหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามารับชมรับฟังข้อความกันนะคะ เชื่อมั่น เขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวของเขานะคะ ว่าเขาพร้อมที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกที่รักคุณมากที่สุด และมีหัวใจให้คุณเต็มร้อยค่ะ อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบัน I love you เขาอยากจะให้คุณลืมอดีตที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เขารักคุณคนเดียว และพร้อมที่จะมีคุณคนเดียวค่ะ เหงาและโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวลึกๆอยู่ในใจนะคะ ยามที่ไม่มีคุณ แอบดูคุณส่องคุณ เพื่อที่อยากจะได้คุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งนะคะ อดทนหน่อยนะ เขาบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าให้อดทนหน่อยนะ เพื่อให้คุณเปิดใจและรอให้โอกาสกับเขาอีกสักครั้ง และข้อความสุดท้ายเรามารับชมรับฟังกันนะคะ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต อาจจะเป็นเพราะโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นย้อนกลับเข้ามาหากันอีกครั้งก็ได้นะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปหยดเลือด รูปคนออกกำลังกายแบบแข็งแรง รูปแผนที่นะคะ มีปักธงไว้ แล้วก็รูปแบตเตอรี่ เขาหรือตัวคนนั้นนะคะ ที่จะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณและอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเปรียบเสมือน สิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาณเวลานี้ตอนนี้นะคะ เปรียบเหมือนเลือดที่มาหล่อเลี้ยงหัวใจของเขา ให้มีความแข็งแรง ให้มีความชุ่มชื่นนะคะ และให้มีพลังงานที่จะเสริมสร้างกำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เขาเลือกแล้วที่จะปักหมุดเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณค่ะ คุณจะเติมพลังงานให้เขาแบบแบตเตอรี่ หรือว่าคุณจะไม่ให้โอกาสกับเขา เปรียบเสมือนเขาเป็นแบตเตอรี่ที่หมดสภาพแล้วก็ได้นะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีตุล หรือว่าราศีพิจิกก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร M O A D P B E R T H และก็ S ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ